ถ้าข้อสันนิษฐาน หรือบทวิเคราะห์เราถูกต้อง ว่าวันนี้ กลุ่มองค์กรขวาจัด ล้าหลังกว่ายุทธศาสตร์ของวัง เราก็จะเห็นทิศทางการเมืองที่เป็นไปได้ ไม่ได้หมายความว่าวังสั่งให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะครับ แต่องค์กร รัฐในระดับชนชั้นนำไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญ ศาลฎีกา ปปช.กกต.คนพวกนี้ก็มีสมองเหมือนกัน แล้วการที่เขาเห็นการเคลื่อนไหว ของ วัง อย่างที่ผมกราบเรียนท่านเนี่ย ว่าการที่ การจัดบายศรีทูลพระขวัญในหลวง โดย มีเจ้าล้านนาทั้งหมดรวมของ เจ้าในพม่ามาร่วมด้วยเนี่ย สะท้อนให้เห็นว่าแนวคิด ของความเป็นกษัตริย์แห่งภูมิภาคเกิดขึ้นแล้วจะเป็นหน่ออ่อนหรือหน่อแก่ก็แล้วแต่ และการสร้างพระบารมีก็จะเกิดขึ้นและพระบารมีเหล่านี้จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อประเทศชาติต้องมีระบบ ที่รัฐบาลต้องมีเสถียรภาพจะปล่อยให้เลอะเลอะเทอะเทอะอย่างทุกวันนี้ เท่ากับว่า บุคคลที่เป็นชนชั้นนำในระดับ องค์กรรัฐระดับสูงนี่ ไม่มีสมอง ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้อง ศาลฎีกาจะไม่รับคำวินิจฉัย เรื่องชั้น14แต่ว่า มันบอกให้เห็นว่า สถานการณ์วันนี้เนี่ย มันซ้ำแซะ มันเป็น เรื่องที่เกิดแล้วเกิดอีก อ้างกันแล้วอ้างกันอีกไม่รู้กี่รอบ ดังนั้นวันนี้ ภาพที่ท่านเห็น ที่ผมให้ท่านดูเนี่ย ท่านจะเห็นนะครับว่า บุคคลต่างๆ ที่ พยายามจะ สร้างกระแสปั่นกระแสให้เกิดความปั่นป่วนนี้ เดินคนละทิศทางกับยุทธศาสตร์ของวังเลย ยิ่งวันนี้ ข่าวลง ทักษิณกำลังหาเสียงอย่างหนัก นะครับ ล่าสุดนี่ไปหาเสียงตามภาพนี่ เมื่อวานนี้ที่ เชียงใหม่ เชียงรายลำพูนทักษิณลั่น3 ปีนี้ จะช่วยแก้ปัญหาประเทศเต็มที่ จะทำเศรษฐกิจให้รุ่งเรืองเหมือนสมัยเป็นนายก นี่ข่าวจากไทยรัฐนะครับ แล้วก็มีภาพ ทักษิณอยู่ใน การชุมนุมการหาเสียงผู้คนมากมายในหลายจังหวัด อย่างที่ท่านเห็นนี้ ถ้าเราดูภาพอย่างนี้ก็จะเห็นว่า คุณทักษิณพยายามนำเสนอว่าจะแก้ปัญหาบ้านเมือง แต่ว่ามีคนส่วนหนึ่งไม่เชื่ออันนี้ธรรมดา คนที่ไม่ชอบทักษิณนอกจากไม่เชื่อแล้ว ไอ้พวกที่ขวาจัดหนักๆไม่เชื่อแล้ว ก็อยากจะล้มรัฐบาลนี้ ซึ่งไปห้ามกันไม่ได้ เพียงแต่วันนี้เราเห็นว่า สิ่งที่ทักษิณนำเสนอ ใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วไปจะทำได้ไม่ได้ไม่รู้ยกตัวอย่าง ท่านก็อ้างว่า อีก2 สัปดาห์ จะมีนางแบบระดับโลกมาพบท่าน แน่นอนก็มาพบกับท่านจ้างด้วยเงินของท่านเองด้วยหวังอยากจะให้ เป็นโมเดลว่าการหาอาชีพให้กับคนหนุ่มคนสาวใหม่ๆในวิธีคิดใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับ แล้วก็ยืนยันเรื่องอีก3 ปี ชีวิตจะดีขึ้นแน่นอน ผมเชื่อว่าหลายคนไม่เชื่อนะเรื่องนี้ แต่ว่า ทุกคนนั่นเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน แต่มันบอกให้เห็นว่าฝ่ายคุณทักษิณนั้นพยายามที่จะ หาทางแก้ปัญหาของบ้านเมือง แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งกูจะล้มท่าเดียว โดยเฉพาะ ในเวลาเดียวกัน เมื่อวานนี้ คุณ เสรีพิสุทธิ์ ก็ไปร้อง กับปปช.ไปเรียกร้องให้เพิ่มข้อมูลให้เอาผิดคนนั้นคนนี้ แล้วที่สำคัญสื่อก็เล่นด้วย คุณเสรีพูดอะไร ถามว่าเชื่อได้ไหม มีน้ำหนักไหม ผมว่าไม่มีน้ำหนักอย่างประเด็นเนี้ยผมว่าไม่มีน้ำหนัก เสรีพิสุทธิ์ฟันธงทักษิณหนีออกนอกประเทศแน่ คุณเสรีนะพูดใช่ แต่ว่าคนที่เอามาขยายต่อคือ ท็อปนิว พวกสื่อขวาจัดมาเสริม นี่ครับ แมวกอดคอ กับอิงล่วงแน่ สื่อไทยโพสต์พาดหัว เห็นไหมครับเมื่อวานนี้ กวนชั้น14ติดคุกหมดทุกคน พูดปั๊บเขาก็พาดให้แล้ว คนอย่างท่านเสรีนี่ ปากท่านไม่มีซิปอยู่แล้ว แล้วเวลาท่านพูดนี่ท่านก็จะใส่ไข่ ใช้เครดิตที่เหลือน้อยนิดเต็มที กับ วีรบุรุษนาแกกลายเป็นนากูแล้วเนี่ยนะบางคนก็บอกนาเกเนี่ยนะ ดังนั้นวันนี้เนี่ย แกพูดอะไรกับสื่อมวลชนก็ลงข่าว ผมให้ท่านดูเมื่อกี้ไทยโพสต์แนวหน้าเหมือนกันเอามาเล่นเป็นข่าวใหญ่ผู้จัดการ สยามรัฐ4ฉบับของ เมื่อ เมื่อวานเมื่อซืนนะครับ ทุกฉบับไม่มีใครเขาลงเรื่องนี้เลยเรื่องชั้น14แต่ว่าสื่อขวาจัดอันนี้จะรวมศูนย์ เล่นงานเรื่องนี้เต็มที่ ก็พอเข้าใจได้ครับว่านี่คือการปั่นกระแสชัดเจนที่สุด แล้วเป็นการปั่นกระแสที่ ล้าหลังที่สุดคือไม่สร้างสรรค์อะไรเลยโดยเฉพาะคุณเสรีนี่ผมว่าใครก็รู้หมดแล้วว่า แกโกรธแค้นเป็นส่วนตัวแกอยากจะเป็นรองนายก เมื่อไม่ให้แกก็ฟัด ใช้วิธีการ แบบนักเลงโต แต่ว่าแน่นอนครับมันก็มีผลสะเทือน เราปฏิเสธไม่ได้แต่จะสะเทือนมากสะเทือนน้อยขึ้นอยู่กับความเชื่อของประชาชนแต่ว่ามีข่าว ที่เป็นพวกเขาก็ปั่นกระแสนี้ให้หนักขึ้น ข่าวที่ เป็นแนวร่วม ก็ขายข่าว สนุกดี สร้างมวลชนมาดูเอาวิวยอดวิว กรุงเทพธุรกิจก็บอกว่าเสรีพิสุทธิ์ให้ข้อมูลปปช.รอบสอง ดูนะ เคยให้แล้วกูให้อีกให้ทีนักข่าวก็ไปรอกันอยู่ หน้าปปช.ก่อนจะไปก็ลูกน้องก็โทรศัพท์บอกนักข่าววันนี้มีข่าวเด็ดนะข่าวเด็ดพอเสรีไปปั๊บก็เตรียมหามุมใหม่อีก ให้ข้อมูลรอบสองคดีชั้น14เชิญนายกอิงต้องเอานายกอิงไปให้ปากคำ เพื่อจะตีให้มันข่าวใหญ่ขึ้น แล้วก็บอกติดคุกหมดคุณทวีก็บอกไม่สน คุณทวีสอดส่องซึ่งเป็นรัฐมนตรีที่เป็นจำเลยคนหนึ่ง ที่เป็นเป้าหมายนี่ไทยรัฐก็บอกทวีไม่สนเสรีพิสุทธิ์ ขู่จะเอาผิด เกี่ยวกับชั้น14ทั้งหมด คุณทวีแกก็ไม่สนบอกอันนี้เป็นเรื่องหน้าที่ของปปช.แต่ว่าไอ้การตีข่าวนี่แหละ มันจะเป็นบอกให้รู้ความว่า จริงๆแล้ว ศาลวันนี้ก็รู้แล้วปปช.ก็รู้แล้ว แต่ไม่ทำก็ไม่ได้ อย่างที่ผมเรียนเนี่ยว่าวันนี้ทิศทางของวังเนี่ยค่อนข้างจะแจ่มชัด คือ การพัฒนาเศรษฐกิจจะต้องเติบโตขึ้นเพราะว่าท่านก็ลงทุนไม่ใช่น้อยนะครับในเรียลเอสเตทต่างๆศูนย์การค้าใหญ่ๆในกรุงเทพในพื้นที่ของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์รวมตลอดทั้ง การ ที่จะยกพระบารมีของพระองค์ท่านให้สูงขึ้นมาอีกเนี่ย ประเทศมันต้องอยู่มีเสถียรภาพ ดังนั้นวันนี้ผมให้ท่านดูว่า ทั้งหมด ที่วันนี้เป็นการปั่นกระแสเต็มที่ ในขณะที่สื่อหลักๆไม่ลง ไทยรัฐเดลินิว มติชนข่าวสด สื่อหลักๆที่เขาขาย สื่อใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่ลงมีแต่ผู้ขวาจัดนี่ลง เพราะอะไร เพราะมันมีข้อเท็จจริง ที่รับกันไปแล้วหลายหลายละลอก แต่ว่า ประชาชนนี้อาจจะตามข่าวเหล่านี้ไม่ทัน ก็เลยอยู่ตกอยู่กระแสวังวนของสื่อฝ่ายขวาจัดที่ปั่นกระแส ผมไม่ต้องดูข่าวอันนี้ของแนวหน้าเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนปีที่แล้ว เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนปี 67 ด่วนศาลรัฐธรรมนูญ ไม่รับ ยกหมดทุกประเด็นเรื่องทักษิณล้มล้างการปกครองคงจำได้นะครับ นี่เป็นอันแรกเลยครับ ที่ไอ้ธีรยุทธ์ลูกสมุนของไอ้ป้อม สมคบกันกับ ไอ้ไพบูลย์ ร้อง6หัวข้อ ศาลอันนี้เอาเรื่องก็เรื่องคือเรื่องเก่านั่นแหละ แต่ให้เห็นว่า ประเด็นนี้เขายกไปแล้ว มี6ประเด็น นะครับใน6ประเด็นนั้นประเด็นที่1เลยครับเรื่องชั้น14ผมจะอ่านให้ท่านดูอีกทีหนึ่งใน6ประเด็นนั้นเอาแค่ประเด็นเดียวนะประเด็นที่1นายทักษิณใช้พรรคเพื่อไทยเป็นเครื่องมือ ในการสั่งรัฐบาลผ่านกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์ โรงพยาบาลตำรวจเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ไม่ต้องรับโทษจำคุกอยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียวโดยไปพักอยู่ชั้น14ของโรงพยาบาลตำรวจ อันนี้คือเนื้อความ ในที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในข้อที่1มันมี6ข้อ ชั้น14จบไปแล้ว เนื้อความก็เรียกว่า ทิ่มแทงชำแหละเลยนะแต่ศาลไม่รับ เห็นไหมฮะ มาดูต่อวันที่17ธันวา มีการร้องอีกสำนวนหนึ่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องปมเอื้อทักษิณนอนชั้น14โรงพยาบาลตำรวจเหมือนกัน17ธันวาคม นะ ก็ชัดเจนนี่เป็น2คำพิพากษาแล้วนะ แทนที่จะจบซะเปล่าครับไม่ยอม กูจะปั่นนี่ไอการปั่นนี่ก็ต้องหาช่องสิครับ เฮ้ย ศาลรัฐธรรมนูญสองศาลแล้ว ทั้งที่ตามข้อกฎหมายเนี่ย คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรนะ แต่กูก็หาทางปั่นใหม่ ไอ้เจ้าชาญชัย อิสระเสนารักษ์ผู้ขวาจัดเหมือนกันของพรรคประชาธิปัตย์ ก็ไปร้องต่อศาลฎีกาอีกครับ และ ในวันที่ 27 ศาลก็มีคำสั่งว่า เลื่อนไปก่อน คำว่าเลื่อนไปก่อนนี่มันมีนัยยะสำคัญหลายอย่างนะครับ เพราะไม่ได้เขียนบอกแค่เลื่อนอย่างเดียวนี่ไทยรัฐครับ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองเลื่อนฟังคำสั่งคดีร้องไต่สวนนำอดีตนายกกลับเข้าคุก หาทางปั้นเรื่องใหม่ ถามว่าศาลรู้ทันพวกนี้ไหมรู้ทันครับ ว่านี่มึงปั่นกระแสกัน แต่ทีนี้ ดุลพินิจของศาลเนี่ย เรายังบอกไม่ได้ว่าศาลใช้ดุลพินิจอย่างไร แต่มันมีนัยยะอันหนึ่งที่บอกให้เห็นว่าศาลก็รู้เรื่องอะไรเป็นอะไร มาดูดิครับ อีกสำนักข่าวหนึ่งเอาชัดๆนะเมื่อกี้ไทยรัฐแล้ว ศาลฎีกาเลื่อนฟังคำสั่งคดีกรมราชทัณฑ์นำทักษิณรักษาตัว โรงพยาบาลตำรวจเป็นการขัดประมวลวิอาญา และบอกด้วยครับว่า ให้เลื่อนไปก่อนโดยไม่มีกำหนด และ สำคัญนะ ห้ามนำคำวินิจฉัยนี้ไปเผยแพร่นะ เพราะอะไร ศาลรู้ว่า มึงเอาไปปั่นกัน และวันนี้ผมว่าสัญญาณอย่างนี้เนี่ย เราจะไปเอาสัญญาณแบบคำพิพากษา ที่เป็นตุลาการพิวัตรอย่างที่เราเคยคุ้นเคยในรัชกาลที่แล้ว นะครับ มาวิเคราะห์ ทิศทางการเมืองนี่ผมว่า มันละเอียดลึกลงไปอีกนะครับ ไม่ใช่จบไม่ใช่เหมือนเดิมอย่างนี้ดีกว่า ศาลฎีกาเลื่อนฟังคำสั่งคดี กรมราชทัณฑ์นำทักษิณไปรักษาตัว ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ขออนุญาตศาล ขัดประมวลวิอาญาหรือไม่เนื่องจากคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินการนัดฟังคำสั่งครั้งถัดไป ไม่บอกว่าเมื่อไหร่นะ ห้ามเผยแพร่คำร้องต่อสาธารณชน เห็นไหมครับ ข่าวออกมาแนวนี้หมด PPTV เนื้อความเหมือนกันหมดนะครับ และที่ชัดที่สุดก็คือ เรื่องของคุณชาญชัยอิสระเสนาเป็นเจ้าของเรื่อง เมื่อคุณชาญชัยเป็นเจ้าของเรื่อง ในวันที่ 27 ศาลก็บอก ให้เลื่อนไปก่อน นัดฟังคำสั่งว่ารับหรือไม่รับแต่ในที่สุด อกสั่นขวัญแขวนว่าเอาแน่หรือเปล่าวะ แล้วก็ออกมาว่าเลื่อนไปก่อนโดยไม่มีกำหนด และห้ามนำเผยแพร่คำร้องต่อสาธารณชน ไอ้เจ้าชาญชัยเนี่ย เป็นผู้ร้อง ไม่ใช่เสรีพิสุทธิ์นะประสานงานกัน แต่ในเมื่อไปฟังคำสั่งวันที่ 27 ศาลก็บอกอย่างนี้ แต่วันเดียวกันเสรีกูก็ไปยืนแถลงข่าว ที่หน้าปปช.อีก ลักษณะนี้เห็นชัดคือกูปั่นกระแส จากข้อมูลนี้ ผมมาประมวลดู ถ้าจะให้เดิมพันกันเนี่ยนะ ผมว่าศาลไม่รับ ถามว่าทำไมไม่รับ นั่งทางใน ผมนั่งทางสุนัยจากเหตุผลหลายอย่าง วันนี้ ผู้ร้องทั้งหลายเนี่ย มาศาลแล้วมาศาลอีกเขาเรียกว่ามาศาลด้วยมือไม่สะอาด หลักการ ของการไปศาลนั้นเขามี คำวลีทองของศาลคือต้องไปศาลด้วยมือสะอาด ไอ้พวกนี้เห็นชัดว่ามือไม่สะอาดเลย คือไม่สร้างสรรค์ แล้วไม่ได้หวังที่จะให้บ้านเมืองมันดีขึ้นแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยไปแล้วสองคำพิพากษา แล้วไปร้องศาลฎีกาอีกหามุมใหม่ มุมว่าราชทัณฑ์ ไม่ใช่ทักษิณแต่ให้กระทบไปถึงทักษิณ พอร้องเสร็จ ศาลบอกเลื่อนแต่ห้ามนำไปเผยแพร่ ในวันเดียวกันนายชาญชัยก็ไปรับฟังคำสั่งศาลฎีกา เสรีก็ไปปั่นข่าวอยู่ที่หน้าปปช.ไอ้อย่างนี้ก็เห็นชัดว่า ทำเพื่ออะไร สื่อมวลชน ก็แน่นอนสิครับคุณเสรียังเป็นตัวข่าวอยู่นี่ บอกติดคุกหมดแน่นอนต้องเอาอุ๊งอิ๊งไปสอบ ที่ปปช.ทั้งหมดนี้คือปั่นให้กระแสมันขึ้นสู่กระแสศูนย์เพราะมันก็ข่าวมันตกไปแล้วนี่ครับ ก็เจอสองคำพิพากษาแล้ว อีกคำสั่งศาลฎีกาบอกให้เลื่อนไปก่อนและกำชับอีก กรณีอย่างนี้ถ้าจะปั่นให้ขึ้นอีกก็ต้อง เรียกนายกไปให้ปากคำแล้วก็ไปแถลงข่าว เพื่อจะบอกติดคุกหมดทุกคน ไอ้ลักษณะอย่างนี้แหละครับนี่ล่ะ คือการปั่นกระแส ผมถึงบอกว่าวันนี้ เรื่องของทักษิณ เขาพยายามจะเรียกร้องว่าอีก3 ปีเขาจะแก้ปัญหาความยากจนไอ้นี่คือสร้างสรรค์ครีเอทีฟส่วนจะทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าทำได้ก็เป็นอานิสงส์ต่อพรรคเพื่อไทยต่ออิงในการที่จะ ได้รับคะแนนเสียง ทำไม่ได้ ก็คะแนนเสียงก็หดไป แต่ว่ามีความมุ่งหมายในการสร้างสรรค์ สร้างประเทศชาติ แต่คุณเสรีนี่กับพรรคพวกนี้ทำลายอย่างเดียว และนี่คือ ข่าวสารที่ขาดหายไปในประเทศไทย บทวิเคราะห์อย่างนี้ไม่มีการพูดเนื้อความจริงๆในสื่อมวลชนในประเทศไทย และนี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยกับสสตัวไหนนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์ครับ